ยามด่ากันแล้ว มึงก็เว้าขึ้นจะดีฮอตไปกินเนื้อย่างแซ่บบ่
กินเนื้อย่างแซ่บบอค่าเนื้อย่างเท่าไหร่
กันสิว่าแสนทั้งผู้ไปห้องอุกอุกอักอักล่ะ
เอามือนี่เขาแพ้ เขาต้องยอมรับ
ไปจักร้านจังได้กินถามที่นั่น
ไปจากร้านยังได้กิน
ไปครับนะถามว่าค่าแท็กซี่ไปจักบาท
เอาเอาค่าค่าค่าเนื้อย่างก่อนเท่าไหร่
ค่าเนื้อย่างอุ้ยมันเป็นแบบไรต้องถอดแบบไรนี่
ค่าเนื้อย่างเท่าไหร่สิเป็นแกสิแต่ยังอยู่
ค่าเนื้อย่าง ห้าร้อยห้าร้อยเก้าบาท
เออค่าแก๊บไปเท่าไหร่
หกร้อย
ลูกก็เลยกลายเป็นว่าพื้นที่ค่าเดินอย่างพันกว่าบาท
เราไปเราไปก็ไผ่บาทมึงหูบ่
ไปเข้าไป
ไปก็อีนี่แหม แล้วอีนี่เป็นผู้หาร้านที่แรกว่าเขาเปิดเขาเปิดถึงสว่าง ไปฮอดร้านปิดค่ะ
บอแมนไปนะนั่งปักหมุดพีทเรื่องของเรื่องน่ะปักคือร้าน
กระตุงหนิงไง
เออ
ไปก็ไป
ร้านน่ะ ที่คลองสี่มันไม่มีร้านนี้ ซึ่งร้านนี้น่ะมันจะมีอยู่หลังมอรังสิตกับมอกรุงเทพ
เออ
แล้วนางไปปักอุ้ยแม่อยู่แค่มอรังเอออยู่แค่คลองสี่เองใกล้ๆค่ารถร้อยกว่าบาทแล้วนะ ไปที่ละลูกครับแม่วันนี้
ใครล่ะ ใคร ว่าไปดิ
เออวันนี้ขึ้นรถปั๊บไปฮอดแท็กซี่จอดปุ๊บข้างปั๊มน้ำมัน เงียบมืดตุ๊บบ่มีอหย่างค่ะ
ไปยังคือมืด
มันบ่มีร้านเปิดมันไม่มีร้านอะไรอยู่ตรงนั้น คือมันไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่า
ฉันบอกแล้วว่าคันเธอจะ
เออตำนานไปกินเนื้อย่างพี่น้อง
เธอต้องตื้อไปเลยหวานว่า ถ้าตุงหนิง เธอต้องเผื่อใจไว้
เออ
เออ
เจ้าจำไว้เป็นอันอุทาหรณ์ตลอดชีวิตเจ้า
แล้ว แล้ววันนี้ว่าจบ
เจ้าไรเจ้าเอาไปก็ตุงหนิง
ท่านจบ พอท่านจบพอท่านจบ
ไป ไปฮอดปุ๊บมันว่าจอดปุ๊บเอาตรงนี้มันใช่เหรอ แม่หมุดมันมาตรงนี้นะสิมันว่าอุ้ยไม่ใช่แม่สิ นี่มันมีอีกสองอันนะ
เออ
ย่ำอีกแน่
แสดงว่าสาขานี้ปิด มันไม่มีสาขานี้ตั้งแต่แรก
เห็นไหม
ที่มาสาขานี้ปิดแล้วอีหยังมันบ่มี มันมีอยู่สามที่
เออ
สาขาแรกคือรัชดาใช่ไหมแล้วก็มีมอรังสิตกับมอกรุงเทพมันมีอยู่สามอันอันนี้คือบ่มี
เออ
แล้วหนูเอามาจากไหน
นี่คลองสี่นี่ เออ แล้วตรงนี้เอามาจากไหน
มันคืนมันคืน
แล้ววันนี้
มาจากโทรศัพท์ตุงหนิงไง
ไปฮอตปุ๊บวันนี้ไปมออีหยังก็มอรังสิต
มอลังสิตกับมอกรุงเทพมันไกล
อ่า ไปมอไปมอเราไปมอรังสิตเนาะวันนี้ วันนี้ไปฮอต
กำลังกำลังสั่ง
สัญญาเขาไปกินหมูกระทะ
ไปมอรังสิตปุ๊บ
ตำนาน
ตรงนี้เป็นคอนเสิร์ต
เออ
ตำนานไปกินหมูกระทะ
ไปหอดแล้วมันบ่มี
อันนั้นสองร้อยกว่าแล้วดิค่ารถน่ะคือขึ้นสองร้อยแล้ว
ค่ารถนะ
เออ
เขาขับปีดอันแก๊บแล้ววันนี้กะต่อมิเตอร์ไปอีก
เจอไหม
เออ
อีกสองอีกร้อยกว่า
เออจะเป็นสามเลยเนี่ยนี่
เป็นสามร้อยกว่าแล้ว
เออ
ไปหอนาร้าน
สามทั้งหมดไปถึงร้านนะคือสามร้อยสี่สิบหกบาท
เออ
เออ
จอดรถปุ๊บ ไฟร้านมืดตึ๊บอีก
ไฟดับ
ยังเป็นร้านหมูกระทะเป็นบ่
ร้านหมูกระทะถึกแล้ว
เออบาทนี้ถึงอันที่สอง
มีมีโต๊ะหนึ่งนางกินอยู่ทั้งหน้า
เออ
เออ
บัดนี้
ฟิลคือจังปิดร้าน
ลุงนิงทำไมไฟดับไปถามเขาสิเขาเปิดร้านหรือเปล่าตีแม่ไม่ใช่เขาปิดแล้วหรอไฟมันบอกตีสี่ฉันก็เลยว่าตีมาให้ไปกินเนาะตีสี่ไฟมันบอกตีสี่ไปถามเขาสิลุงนิงนางกับประกาศลงไปถาม
เออ
แม่หนูว่าไปมอละมอกรุงเทพก็ได้คันไปมอกรุงเทพอีกแม่ฉันวิ่นค่ะค่ะ ลงไปถามจะเลยวางสิลงไปแม่เขาเปิดอยู่แต่ไฟเขาดับเฉยๆแต่หมูกระทะหนูสู้ตายได้แม่นะ เนี่ยกินแล้วนู่นนี่นั่นเอื้อน แก็บกลับมาอีกสองร้อยห้าสิบห้าบาท
สองร้อยห้าสิบ
สั่งตำนานค่ะ
สรุปแล้ว ค่ารถไปกลับกับค่าหมูกระทะค่าหมูกระทะถือกว่า
บ่ค่ะหันแว่นมาใส่ไปแล้วไปกินตีหน่อยบ่ได้เบิดหลายปานนั้นค่ะ
เออหน้าบ้านหนึ
บ่พอค่ะบ่พอพัน
่ง อ่ะก็ปิ้งย่างหนูสู้ตาย
อ่า
เออ
บิวมันไม่ใช่ไง
เออ
เรื่องของ
ไปกับไผก็ย่ำเนี่ยไปกับไผ
นะ
ไปกับไผก็ย่ำเนี่ย
ไปกับปุงนิง
ก็ไม่เคยเดินทางไปเองปกติก็ไม่เคย
พัก
บ่
กดไป
แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่
ค่ะ
มันยังมีหนามาคอมเมนต์โพดเฮา
ทีแรก
ตามมานะ
อยู่ดิ ตามมานะมันว่าหมูกระทะมันว่า
ต่อไปนี้เจ้าจำไว้
แน่ พักบอกฮอตซี่ก็ได้คุณนะ
เจ้าจำไว้เจ้าจำไว้
พวกนางเขาคงจะมานั่นแหละคุณนะ
จำไว้บานพระตุงหนิง
เออ
หนึ่งหนูไม่รู้สองหนูไม่เห็น
ซ้ำไปไม่ถูก
เจ้าจำไว้เป็นอุทาหรณ์ชีวิตเจ้าตลอดชีวิตโลดเจ้าใหญ่ผู้ใดเสือผู้ใดกับเสือเด็ดแต่ว่าจะให้จงหนิงเสือ
แล้ว หูบอ
นี่คอมเมนต์จากแม่ๆนะคะ
ว่าตอนฮอดคลองสี่นางวางไหน
เออ
ก็หนูไม่เคยมา
น่าเห็นบ่
เรามึงคือมาวานแต่ที่เล็ก
แม่แต่มันมีใกล้ๆอยู่นะอีกอันร้านหนึ่งคุณนะ ไม่ใช่ร้านที่แม่บอกนะแต่ว่ามันมันหมูกระทะเหมือนกันแต่ไม่รู้มันปิดตรงไหนเนาะ
โอ้ย
แต่ไม่รู้มันปิดตอนไหน
เจ้าจะไม่เป็นร่างสังหรณ์อยู่โลด
โอ้ ย
อุทาหรณ์ ตุงหนิงนี่จะต้องหารไว้ซะก่อน
เมื่อยดิ เมื่อยดิ
ต้องทำใจบอก
กันเลยค่ะ
เอาอันนี้มันปิดเกณฑ์ด้วย
วันนี้มี แม่แม่ เอฟ ซี ทำขนมจีนมาให้นะคะเยอะมาก กินแล้วค่ะ
เส้นเดียวพอที่เหลือเอาไปบุฟเฟ่ต์เหรอ
การโนะแหละแม่นบ่ไล่สดด่าแม่แม่นบ่
กี่กิโลคะวันนี้
สามสิบค่ะ
เมียเนาะ
การโนะไล่สดด่าแม่ได้นี่แม่นบ่
วันนี้สามสิบโล
เยอะมาก
ลองชิมก่อนนะจะอร่อยหรือเปล่า
เขาเจ้าละมักแคปไปลงอุ๊ย
วันนี้ วันนี้เอาอันนี้มาไว้ให้
กินได้เลยแต่พวกหนูท้องเสียพวกหนูกินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ขนมจีนมันเป็นของหมักดอ้ง
โอ
ไม่กินน้ำยาแต่กินตีนกินตีนได้แต่ว่าขนมจีนไม่ได้นะ อันนี้แยกไว้ให้นี่ลุยนะตีน
มันใบบักม่วง
จุกพอไหมไม่พอเดี๋ยวตัก เอาเอาล้นเลยไหม
บุย
อันนั้นมีแต่ตีนนะเนี่ย
มีสองน้ำยาเหรอ
ใช่ค่ะ
น้ำยาป่ากับน้ำยากะทิเหรอ
ใช่มันข้นเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ
ฝั่งนี้กะกะทิฝั่งนี้ป่า
นี่น้องการนะคะ
อุ้ยจะเป็นทายเขาไปเห็นเฮาข่อยเด้อเฮาข่อยเต้นนะเจ้าเด้
นี่ลืมโออิชิ
เอาหน่อยน้อง
กินไม่ได้แน่เลย
อร่อยมาก
ใจทีมงานอีกแล้ววันนี้ วันนั้นก็
จะจะสมกัน
เป็นต้มเส้นนะคะ
บอสจะตักเองมันตักให้
ลองกินขนมจีนก่อน
มันทันอะไร มันได้จิ้มอยู่อร่อยมาก
ซิมเหรอวะคือว่าอร่อยมาก
พี่บ้า
อร่อยอยู่แล้ว
เอาคือเอาหน่อยแท้
มันข้นมาก
ค่อยๆตัก
นี่นะคะ พี่เอาไอ้นี่มาน้อยมันเต็มรถเอารถเก่งมามันเต็มรถ
อันนี้จากบ้านฮักอะไรคะ
บ้านฮักบอสแพรวพราวค่ะ
ยอมก็แค่
มันจะกิน
ใส่แต่น้ำแนงจังแซ่บ
มันจะเอาผักไหมคะ
พริกทอดพริกทอด
เอาถั่ว กินแต่ถั่ว เนี่ยสลัมต้องมิวเนาะ
เยอะมากนะคะ วันนี้ขอบคุณบ้านฮักแพรวพราวนะจ๊ะ